ทำงานในเมืองแต่เลือกบ้านใกล้เมือง มันก็ดีแบบนี้ละค่ะ
มีทั้งคลับเฮาส์สวนสวยๆ ถนนกว้างๆ และเป็นส่วนตัวที่หาจากโครงการอื่นไม่ได้ ในราคาเริ่มต้นแค่ สามจุดแปด ล้าน ที่นี่สารินโนว่าดอนกลาง บ้านเดี่ยวของที่นี่ไซส์ใหญ่มากค่ะ แสงเข้าได้ทั่วทั้งบ้าน เพราะมีประตู หน้าต่างกว้าง เห็นพื้นที่สีเขียวรอบบ้าน สบายตา ส่วนตัวน้ำหวานชอบโซนโต๊ะอาหารที่เชื่อมกับห้องครัว ดีไซน์พิเศษที่ออกแบบมาพร้อมกับ built-in เคาน์เตอร์ครัวแบบนี้ เตรียมอาหารง่ายและแยกเป็นสัดส่วน ไม่ต้องกลัวกลิ่นเข้าบ้านเลยค่ะ และยังมีห้องนอนด้านล่าง หรือห้องอเนกประสงค์ที่จะเปลี่ยนเป็นห้องผู้สูงอายุ หรือ walking space ทำงานเงียบๆ ก็ลงตัว ติดกับห้องน้ำสะดวกเหมือนมีห้องน้ำในตัวเลยค่ะ มาที่ชั้นบน ห้องนอน master กว้างอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ มีพื้นที่ทำ walk-in closet ได้อีก อีกทั้งยังมีระเบียงกว้างๆสำหรับสูดอากาศอีกด้วย
ถ้ากำลังหาบ้านที่ทั้งอยู่สบาย แล้วก็เดินทางง่ายเนี่ย ลองแวะมาดูที่นี่ก่อนนะคะ เพราะแค่เห็นในคลิปก็ไม่สวยเท่าของจริงหรอกค่ะ